กลุ่มอาหารที่จะเสริมสภาวะด่างให้กับร่างกายของเรา มีประโยชน์มากกว่าที่คิดนะ สภาวะด่างในร่างกายมีประโยชน์อย่างไร อย่างแรกช่วยลดเรื่องความเสี่ยงของโรคเรื้อรัง เช่น โรคหัวใจ โรคหลอดเลือด โรคความดัน โรคเบาหวาน ข้อที่ 2 ช่วยป้องกันการสูญเสียมวลกระดูก อาหารที่ช่วยเสริมสร้างความเป็นด่าง สามารถลดอาการสูญเสียแคลเซียมออกจากกระดูก ช่วยป้องกันโรคกระดูกพรุนให้กับร่างกาย 3. ส่งเสริมการทำงานของไต หรือชะลอการเสื่อมของไตได้ดีมาก การรักษาสมดุล pH ร่างกายช่วยลดภาระในการทำงานของไตได้เป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นการกินอาหารที่เป็นด่างคือการชะลอการเสื่อมของไตได้อย่างแท้จริง 4. ลดการอักเสบ สภาวะเป็นด่างช่วยลดการอักเสบในร่างกายเราได้ ซึ่งเป็นสาเหตุของโรคต่างๆ เช่นโรคข้ออักเสบ กล้ามเนื้ออักเสบ หรืออาการปวดหลังปวดกระดูกต่างๆ 5. ปรับปรุงการย่อยอาหาร การมีสมดุลที่ดีของกรดและด่าง ช่วยในการย่อยอาหารดูดซึมอาหารได้ดียิ่งขึ้น 6. เสริมสร้างพลังงานและความสดชื่น การบริโภคอาหารที่เพิ่มความเป็นด่าง สามารถช่วยให้ร่างกายเรามีพลังงานและลดความเหนื่อยล้าได้ดีขึ้น 7. ปรับปรุงสุขภาพผิว สภาวะด่างช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดสิวและเกิดปัญหาผิวต่างๆ ทำให้ผิวพรรณผ่องใสและมีสุขภาพผิวที่ดีขึ้น 8. การรักษา pH ช่วยส่งเสริมเรื่องการทำงานของสมอง ปรับปรุงความคิดและความจำให้ดียิ่งขึ้น ต่อไปนี้คือ 3 กลุ่มอาหารที่เสริมสภาวะด่างให้กับร่างกาย อย่างแรก ผลไม้ที่เสริมสภาวะด่างให้กับร่างกาย เช่น แอปเปิลหรือ apple cider ที่หลายคนถาม 2. กล้วย 3. เบอร์รี่ 4. เลมอน ถูกต้องแล้วครับ เลมอนเสริมความเป็นด่าง และ 5 ที่หมอพูดไปแล้ว คือมะนาวเสริมความเป็นด่างให้กับร่างกายนะ ไม่ใช่ความเป็นกรด เพราะฉะนั้นกินมะนาวกินเลมอน เสริมความเป็นด่างให้กับร่างกายนะครับ กลุ่มที่ 2 คือกลุ่มผัก ผักก็จะมีพวกกลุ่มผักใบเขียวทั้งหลายแหล่นะครับ แตงกวา บรอกโคลี และแครอท ส่วนกลุ่มที่ 3 คือกลุ่มถั่วและเมล็ดต่างๆ 1. ถั่วอัลมอนด์ 2. เมล็ด flaxseed และ 3. เมล็ดเจีย การบริโภคอาหารที่ช่วยเพิ่มความเป็นด่างให้กับร่างกาย จะสร้างสมดุลและส่งเสริมสุขภาพโดยรวมและป้องกันโรคต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดหัวใจกับเพจหมอโอ๋ Ohdoctor ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม